สวัสดีครับ วันนี้เรามาปะกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันอาทิตย์ ที่ 5 มกราคม 2568 นะครับ ครับเรามาผ่อสภาพอากาศเจ๊านี้กันก่อนนะครับ ครับ ตี้ภาคเหนือนะครับ มีอากาศเย็นถึงหนาวในต๋อนเจ๊านะครับ สำหรับบริเวณยอดดอยนะครับ มีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับ โดยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดเจ๊านี้นะครับ วัดได้ตี้ 4.5 องศาเซลเซียสครับ ตี้ยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมตอง จังหวัดเจียงใหม่ครับ ครับ ต่อไปเฮาผ่อลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้นะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแฮงนะครับ ปกคลุมบริเวณประเทศไทยต๋อนบน และก็ทะเลจีนใต้นะครับ ลักษณะจาอี้นะครับ เยียะหื้อบริเวณภาคเหนือนะครับ มีอุณหภูมิลดลงครับ ครับ ต่อไปเฮามาผ่อคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงตังหน้านะครับ สำหรับภาคเหนือต๋อนบนนะครับ อากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะลดลง 1 ถึง 2 องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ อยู่ตี้ 12 ถึง 16 องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิสูงสุดนะครับ อยู่ตี้ 27 ถึง 30 องศาเซลเซียสครับ สำหรับยอดดอยนะครับ ยังมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับ กับมีน้ำค้างแข็งบางแห่งนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 4 ถึง 10 องศาเซลเซียสครับ เป๋นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ความเร็วอยู่ตี้ 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับ สำหรับภาคเหนือต๋อนล่างนะครับ ยังมีอากาศเย็นถึงหนาวในต๋อนเจ๊านะครับ และจะมีอุณหภูมิลดลง 1 ถึง 2 องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 14 ถึง 17 องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ตี้ 30 ถึง 31 องศาเซลเซียสครับ สำหรับยอดดอยยังมีอากาศหนาวนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 11 ถึง 14 องศาเซลเซียสครับ เป๋นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ภาคเหนือยังมีอากาศเย็นถึงหนาวในต๋อนเจ๊านะครับ โดยอุณหภูมิจะลดลง 1 ถึง 2 องศาเซลเซียสครับ สำหรับบริเวณยอดดอยนะครับ ยังมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งบางแห่งนะครับ ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศตี้เย็นลงด้วยนะครับ ครับ และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 053-277-919 นะครับ หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน